ปาดไข่ อุ้ย อุ้ยสุดยอดเลย นี่
มึงสองหั่งครับพี่น้อง
โอ้ยไงไก่น้ำ
แมน
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเด้อค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน คือเก่ามื้อนี้ มาหาไข่มดแดงจ้า มื้อนี้ลงกุดลง ห้วยลงห้อง ว่านอยู่ห้วยแถวบ้านค่ะมื้อนี้มาทางกุดทางมูลพี่ ทางน้ำลายพี่ อ่ะกระทาลุ่นทาชมกันเมืองค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิมานซำใดช่วงนี้ก็หาไข่มดแดงไปก่อนอ้าวขึ้นไปกะเกาะอันนี้ล่ะ โอ้ย อ้าวทักทายก่อนอ้าย
สวัสดีครับอุ้ยนั่นสวัสดีครับ
ทักทายอ้ายสองอ้าย นี่เด้หั่งนี่ เอาหั่งใดก่อนหั่งสูง
ห้องสี่แล้วก่อน
โอ้ยกะแนมยากแน่เด้อจ้ะพี่น้องทายแน่บ่ทายแน่ สิไข่หรือบ่ไข่เนาะจ้ะพี่น้อง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยใคร อยู่บ้านน่ะแม่นบ่
แนมบ่เห็นข่อยเหลื่อมสวนพอดี
แม่นบ่เอ็มใครบ่ ใครคือหยัง
เดี๋ยวบ่ท่านเห็นไข่ใหญ่เพิ่นไข่ขาวรถคุอยู่
ฮะ ใครฮะ
แต่สิใหญ่บ่เอ้าลองมาก่อน
ลองมาก่อน อุ้ยแม่เป้ง
ปาดทั้งแม่เป่งทั้งไข่ค่ะพี่น้อง เห็นแม่เป่งไตตัวใหญ่ๆเลยนั่น
เงียน
โอ้หมานอยู่ค่ะ เสียงแหลกเฮา <laughs> ห้างแหลกแหกหมานค่ะพี่น้องเอา
อุ้ยใคร
แม่เป้ง
กระลง
และไข่
ใครกระมี
ค่ะมีแม่เป้งแสดงว่ามีไข่ใหญ่
เงียนนั่นดิ
หมานแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมีหลายห้างอยู่เด้ ผมซ้อมมึง อุ้ยแม่เป่งเต็มเลย ซบขึ้นไปตีห้างเลยเป็นหยัง
หลายเลย
เอาลุ้นกันค่ะ ป้าดพี่น้องมา เอา นี่แป้ง เตรียมแป้งเตรียมแป้ง
บ่แย่อีกบ่
เทก่อนก็ได้
เดี๋ยวมันเสียนี่
อ๋อ
หมด
สิแย่ก่อนแม่นบ่โอเคเดี๋ยวเราสิอยู่ยากเนาะ <laughs> กันแม่นเฮาเทเร็ว <laughs> อันนี้ห้างตำๆเลยจ้ะพี่น้อง
อู้ยห้องนี้
เดี๋ยวก่อนเด้ออ้ายว่าเอาห้างไงก่อน ไห้ ใส่น้อง
นี่
ยังเหลียวบ่เห็นห้างอุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตดูห้างใกล้ๆก่อนห้างยังไงเลย
นี่ดิ ตัว
เอาลุย
อุ้ยไข่ อีบ
ไหอี
นี่ดิมันอยู่นี่นี่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว เคาะเลยไอ้
ค่อยๆค่อยๆก่อน เล่นค่อยๆ ลงบ่
แต่ให้เนี่ย
ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตะกลางแตะกลางแตะกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เรียกหมองไม้ก่อน เออ
อุ้ย
นั่นลง
ว้า
เห็นบ่
ใส่ดู
อุ
โอ้
ย้
ย
หูโคบโคบ หูโคบโคบ
เพิ่นก็อยู่ใกล้แน่เนาะจ้ะพี่น้อง กล่องเฮากะ <laughs> ได้ซ้ำได้ละ
สุ่มเดียวกันแล้ว
แม่นจ้ะ คักเลย หั่งเพิ่นแหงเนาะ ใบแหงแน่
มันไข่นะ
ไข่บ่
ไข่มัน
โอ้ย
มันหลาย
หั่งบ่ใหญ่นึงบิดหา เออ เฮ้ยคักเลย
ไปได้เอ็ม
ฮือมันก็ลงอยู่ เธอต้อง ทางไปทางพุ่นอีกเออ
ไปทางผีเออนั่น
เดี๋ยว ถอดไม้ก่อน
นั่นละนั่นละ
อึ๊บ เพราะว่าห่างมันไง นี่
โอเค
โอ้
เต็มที่เลย
จะเอหลานตา
<laughs> เอาหางแหลกหางสองตามมาค่ะพี่น้อง มาแต่มารอลุ้นกันตอนเทเด้อบาทนี่ ได้หลายอยู่
เอาถาดมาพี่นี่ยัง
นี่
ต้นหวายลีนะ
เนี่ย
จัง ข่อยมายืนมองนี้นี่เต็มข่อยเลย
นะ
เห็นอยู่หักเต็มคนไทย
เอา
ไหนสองห้างแหลกเป็นไดอุ้ยเต็มกระปุกเลย อย่าเผาเด้ออย่าเผาเทมาหันมาผีก่อน
เดี๋ยว
ถ้าว่าหน่อยๆนี่
อุ้ยห่างไง
เดี๋ยวได้ครับ มีโตบ่
มีปะ เสาะถึงเหลียวบ่เห็น โอ้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไข่แหม
โอ้ยไข่ เดี๋ยวขอตาคุณ
ปาด
ไปทางคุณไปทางคุณ
นี่เพิ่นลนเพิ่นลน เทเลยจ้า
เดี๋ยว
ไม้แหลกแหกมัน
อุ
อุ้
ย้
ย
เดี๋ยวเด้อ
อุ้ยอลังการมากนี่ มันอยู่เทิงต้นสูงอุ้ยอุ้ยแม่เป่งแม่เป่งบัดนี้อุ้ยน่าสิไปเทหมองไปแป้งข่อยลืมข้าว
ลงไปเอา ไอ้สาวกนิกาเก็บอยู่ทั้งพี่เด้อบาดนี่
เทิงแม่เป่งเทิงไข่เบิ่งเบิ่ง
มึงอย่าไข่
อู
อุ้้ย
นี่ คักคักคัก
เอาเดี๋ยวสิไป
ต้องเก็บแม่เป่งน้ำจ้ะ
ถ่ายอยู่ทั้งคุณ
บ่แม่นว่าบ่เก็บเด้อแม่เป่งก็เก็บค่ะ
แมนเก็บครับ
น้ำเก็บ
เอาคนหนึ่งเก็บคนหนึ่งไปแง่ไปครับพี่น้อง นี่ก็ โดนๆมาเฮือนเถื่อเพิ่นมาแต่กรุงเทพกันมาเพิ่นก็ เดี๋ยวมาซอยแห้งอยู่ <laughs> ไป ลุ่นห้างต่อไปครับ อู้ ให้ไม่หมานนะ อุ้ยไข่อีบค่อยๆเด้อ อู้สุดยอดเลย โอ้ยเพื่อนนะ อีบ โอ้ย
เฮีย กันเนาะ
ฮะ อู้สุดยอดเลยเนาะเอ็ม
เนี่ย
วาด
โอ้ขาวจนพูนเลย
ขาว
โอ้เฮีย
จานผ่าน เมียนอีบไหลลงปะลงสี
โอ้เฮีย
ชัดเจน ถูกเม็ดอีบหางเดียวเด็ดเป็นโล
โอ้ย
อีบเนาะ โอ้ย <laughs> คักเลย
แม่บ่ค่อยมีคือตัวนั้นเด้
แมนบ่มีแม่เลยมีแต่ไข่เลยนี่ มาสะอ้อนด้วยกันบ่ มา อีบพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้โห
ขอแห้งกับยันเฮีย
แมนขอค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆครับพี่น้องห้างนี้จ้า อีบ อุ้ย เดี๋ยวทั้งพีเอ็ม
ทักไปเหลี่ยมๆ ทักไปเหลี่ยมๆ
นี่เปลี่ยนเลยสิ นี่นะ
อู้
อู้
เฮีย
คือบ่นี่
เออนั่นนะ
นี่
นั่นละโอ้
อุ้ย
ยังอยู่เขย่าแห้ง
อุ้ย
มันยังอยู่
มันป่องของทางผีเนาะ
เออหมูใหม่เนาะ นั่นลงแล้วลงแล้ว นั่นละ อู้
เนี่ยเป็นธรรมดาแหละ
แม่น
เนาะ
ห่างเดียว
เอ็ม จัดการ เฮ้ เขย่าเขย่าลงมาจากถ่ายมันก่อนเด้อ
ห่างเดียวอุ้ยเบิ่งไข่พี่น้อง เอา
ยับยับกลับไปทางในเหี้ยวนึงเออนั่นแหละเขย่าลงไป เขย่าอีกนั่น
ปาดไข่อุ้ย อุ้ยสุดยอดเลย
อีกอีกอีก
นี่ โอ้ไข่เน่นๆตัวนี้บ่มีแม่เป่งเลยเนาะ
ไข่ใหญ่ผมเนาะ
โอ้หมานๆจ้ะพี่น้องถาดนี่อะไข่เป็นหนอนอยู่ เอ้ยมีแต่ไข่อ่วยต้วยนี่หมานอีกแล้ว
ต่อใหม่แล้วครับพี่น้อง เอาข้างล่างด้วยเอ็ม แทงจากข้างล่างเสียบขึ้นไปเลย
หมุนก่อนหมุนใหม่กัน หมุนใหม่ก็หมุนไป
<laughs> เออนั่นละ ถืออยู่ นั่นละ นั่นละถืออยู่เอาเลย ไหลบ่
โอ้
<laughs>
ใหม่ก็ปี
ดีๆเลยหักไงเลยได้นั่น ลงบ่
ใหม่
พี่น้องหั่งนี่
ห่างว่าแต่ต่อ
เอา รุ่น หั่งไงแห้ง
ใส่ได้สองพะแยง กับบ่หมด
อุ้ยอุ้ยหั่งแม่
อุ้ยใคร เอ็ม
อุ้ยใคร
เลื่อนเลื่อนเลื่อนปากมาทั้งพี่เนี่ย ยับปากมาทั้งพี่ นั่นละนั่นละ
อุ้ยหลุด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 
อุ้ยไข่ไหมเฮ้ย
ใครบ่
ไข่ใหญ่
อู้
อุ้ย
คมลงคม
อุ้ยมันบ่เห็นเลยน่ะเบิ้งว่ามันต้องคมอันนั้นลง
ลงเอ็ม บ่คมเออนั่นละ อีบไข่
ด้านเขาไปอีกพี่เตี้ย
ดันเขาไปอีก
เอ้ย
นั่นแหละ
คม
หมุนหมุนหมุน
ต้องดันแล้วก็เคาะเคาะ เคาะ
เดี๋ยว
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
คมผาลง ทั้งดากมันไหม
บอมันต้องอันนี้ดันไปทางนี้อุ้ยยากเนาะพี่น้องขนาดว่าห้างต่ำๆ
เออนั่นละนั่นละ
โอ้ยสิ
โอ้เงี้ยเงี้ย มันต้องมาทางผีบ่พี่เตี้ย
ทกลงมาต่ำ
เจ้าต้องขยับมาทางนี้
ทกลงมาต่ำนั่นละนั่นละนั่นละ
เออ
บันนี้มันดันผามันต้องเอาผาลง งาทางไต่มันดันผา
ด้าน นี่ไหม เออ นั่นละ
นี่ดันยับขึ้นไปดันอีก
ห่างใหญ่กว่าปาก
โอ้ย
อันนี้เนาะ เออคมเออนั่นคมมือแห้ง
คมยับเขาไปอีก
เออพอทางในมันบ่ถ้าแตกนี่เอาแต่ทางนี้ก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นดิ
ปาด อุ้ยทั้งแม่เป่งเด้อครับ
นะ
อีบ
อุ้ยหั่งนี่เนาะ
อุ้ย จัง
ผมแทงเข้าไปหม่องผาเขียวให้ดากมันย้อนลงเลย
นั่นแหละนั่นแหละแทงมาหันแหละ
นั่นแหละ นั่นละ
นั่นละ โอ้ยอลังการงานสร้างแห้ง
โอ้
อุ้ยไข่กะใหญ่ คนแย่กับไข่
เฮ้ย
นี่โอ้เฮียเฮียเฮีย
ใหญ่ บ่เหียบ่ลง
มัน
ลงนั่นพอดี
สิไหลลงฟองวะล่ะ
ลง
ลงลงลง
ลง ยิบหนักแห้งหั่งนี่
ปา ด
อุ้ยมึงเยอะ
เสาะลางอีกเด้อวะดิ
เดี๋ยว
เอ
ใจเย็น
้ย
ไอ้นี่สิพี่เตี่ยเจ้าดันเขาไปเดี๋ยวข่อยเขย่าให้
บ่
เออด้านเขาไปอังสันให้เอ็มเป็นคน
เออ
บ่มาจีเฮียเด้
บ่ได้ดอก
บ่ได้เอ็ม
เนี่ย นี่ไหมเดี๋ยว
บ่แม่เป่งมันสิออกมันต้องเขย่าเออนั่นแหละถูกต้องแล้ว
เอายันดัน ดันดัน
เออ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 นั่นละ
เออนั่นแหละ
อุ้ยนั่นละตัวนี้ก็ ถูกต้องแล้วครับ โอ้ย
มึงเดี๋ยวใครไง
จังคักจังคัก
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยว ถอดก่อนถอดก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอองะไว้เอ็ม เสียบมองไหมแทงหูไหม
โอ้ยโอ้ย อย่าเหียเด้อครับ อย่าเหียเด้อครับห่างตึกใหญ่อยู่
ปวดทะลุขวก
โอ้ นั่นละเคาะเลย
อยู่วะ
เห็นละ
เคาะเคาะ อุ้ยห่างบักหนา มันผงมาทางหนาเนาะ
มันไหลมาทำไม
อืม
ผมน่ะคือแม่มัน
อุ้ย จังเลยพี่น้องห่างนี้
โอ้โห
3 นาที
ค่อยแท่งไงบ่
เออเอา
กลางๆ
ยังบ่ทันแล้ว
แปะแปะ ตบตบ ตบลงเลย เออเคาะทึ่งเคาะทึ่ง
นั่นละนั่นละ
บอกเคาะทึ่งเลยเอาใหม่เคาะ เออ นั่นละ
สู้เลยบ้านี้
เออนั่นละ โอ้โห
อุ้ย
ไหลไหล
ลงบ่
ลง
ลงอยู่หน้าป๊าด
ปาดเออนั่นละ นี่
เออ
อุ
มาสามโอ้ย
้ย คักเลย
ฮึบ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 นี่มาสามก็ได้ดียังสี่แล้วพี่น้องช่วยกัน
อุ้ย ป๊าด
เออ
ห้างนี่สิโดนแน่แน่
กะตาเออ
นะ
เฮ็ดจังไดให้หมดกระตาอยู่อย่างไก่ ไอ้บ่ทันหมดเด้
บ่
บ่ทันหมด
ห่างบ่ตัด
แย่ๆ
มันต้องคอย
แตกอยู่
ขึ้นไปอีกเจ้าแย่ขึ้นไปอีกพี่เตี้ยเออนั่นละเฮ้ยนั่นน่ะ
ใจเย็นๆ อุ้ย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 
เอา
ตีเทิงลงว่ะ ตีเทิงลง
นั่นละให้เอ็ม นั่นลงลงอย่าดันแห้งเอ็ม
นั่นละ
เนี่ยบคูเลยห้างนี่
บอลนปกแปกปกแปกเลยเนาะ
แมน
ลงอันนี้อย่างเดียวตีทั้งถึงนะตีทั้งถึงลง
เสียบเสียบ
ตีทั้งถึงลง โอ้ย บ่หันเมิดเด้
เหมือน
เงี้ยมึงนั่นละเอ็มนั่นละเคาะเลย
นั่นน่ะ
โอ้ยคักเลยพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารอลุ้นกันข้างล่างค่ะบัดที่นี่ใส่เวลาด้นแห้งห้างนี่ห้างไงแห้ง <laughs> นั่นยังคูอยู่
นี่กูหัวอีก
โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอาเลย
เอาให้หมด
ไข่เป็นยงหยวงอยู่ เทิงๆอีกได้บ่นี่ยับมาเทิงอีกได้ไต่มด เออ นี่มองปันๆเทิงๆนี่แม่เอ็ม มองงามๆมัน
หมดแล้วแตกเลย
นั่นนั่นเออนั่นแหละมองหันละมองหันละ
หมดแล้วมันแตกจุด
สุดยอดมาลุ้นกันมาแก้วเลยมาลุ้นกันทีนี้
เพ่งก็มี อู้
มิวสิกบอกว่ามาลุ้นกัน
อู้ยอะ
นักบอ
อู้
ปาดรังเดียวนะจ๊ะ เอา มา ค่อยขอดูหังใหญ่หน่อย อุ้ยมันบัง
เดี๋ยวบ่ทันเดินลง
อุ้ย
มันหมดมงมือเดียว นี่เจียน
คักเลยคักเลย พี่น้องทั้งเป่งทั้งไข่
นั่นตกไปอีกแล้ว
ต้นนี้มีหลายรังนะคะมีให้ลุ้นอีกเยอะแต่พี่น้อง
คลิปยาวเลย
มันๆแล้วมันๆแล้ว
เอา รุ่นอีกห้างครับพี่น้อง ฮึบ <laughs> ไหลลัวไหลลวง มา ไข่ใหญ่ๆเด้อ มีบ่
นี่
ทางนี้ใครบ่
นี่ไม่เบิ่งทางนี้
เอามีอยู่พี่น้องกันกำลังไหลกำลังไหล
ติดยัง ไหลลงน้ำใหม่เนาะ
ฝนตกมันเทื่อนึงนะ
มาเมืองสองหั่งนี่พี่น้องคิดการใหญ่อยู่ว่าจะไปจากไหนดี
มีการไง
โอ้ย อย่า
พูดข้างหนึ่ง ป้ายข้าง
มาเมืองตัวพี่น้องอีบสองห้างแฝด สิตัดงาไปจากไหนล่ะพี่น้องนี่
ไปดู มันสูงป่านนั้นนะ
นี่อยู่นี่นี่
เข้าบ่ได้มี แย่เลย
อุ้ยแน่นครับ เป็นไง
ลงแล้วกำลังกะไข่อยู่
ไผ ไผ
อุ้ยนั่นลงโคบๆลงใส่หัวข่อยพร้อมเอาคือบ่เคาะเลย
กำลังขอจ้ะ
อุ้ย
ไข่บ่เธอ
ไข่ใหญ่อีกต่างหาก อุ้ย
ไข่ใหญ่ไข่ ไข่ใหญ่
นั่นเด้ไข่
ไข่ใหญ่กว่าอันนั้น
เอาคือจัง ไม่สั่นอุ้ยอะ อุ้ยไข่ ห้างแฝดริมน้ำค่ะพี่น้องห้างทอหัวนี่
ไม่อันนี้ก็สั้น
เอาไข่อุ้ยอย่าหูลงโขบๆอุ้ย
ข้างใหญ่กว่าด่าง
นั่นตอนข้างล่างไหมใส่ใหม่
อุ้ยนั่นรู้ลงเลยเห็นบ่
ไม่ก็เอาไม้สั้นในคนใหญ่คนเตี้ยมาดิ โอ้ย
นี่ถ้าเคาะตัวนี้ก็ได้ตัวนี้
จำไม่ไหว
ฮะ
เออนี่นี่นี่
เดี๋ยวจะไปเอาให้
นี่เคาะตัวนี้ก็ได้ตัว
เอาแปะเคาะซอยน้ำ
เออ อุ้ยนั่นนั่นนั่นอุ้ยไห้ลไหลไหลอุ้ย
โอ ย
เออนั่นเขย่าลงสั่งกันได้แล้ว นั่นละ
เดี๋ยวถอดไม้ก่อน
โอ้ ถ้าเป็นสวิงเนาะ
เนียน
คือสิซุบเข้าไปเลย เออนั่นละ
ได้ละอีก
ได้แล้ว
ตัวนี้เลย
โอ้ ไข่ใหญ่หั่งใหญ่
เดี๋ยวเด้อไปแย่ทางคุณเด้อบัด
ไข่ใหญ่ลอยน้ำ <laughs> ไข่ใหญ่ลอยน้ำ
โอ้
ไข่ใหญ่ทั้งผีมันบ่เห็นมันบัง มาลุ้นอีกแล้ว
โอ้ย มาขอนอยู่ห้างนี่บาด
ป๊า อีบ โอ้ จ๊ะ
พูด ถึงใจอีหลา
ใจแม่ง
โอ้ยหัวมาหอทางหลังพี่เนาะ <laughs> เยอะมากเลยพ่อมึง
จริงนะไม่เชื่อมึง
<laughs> อุ้ย คักอีหลีอุ้ย อุ้ย
มันอยู่ทางแหลมๆทางหัว
เดี๋ยว
ปาดอันใดขู แม่เพิ่นขูเนาะ
แม่นทั้งไข่ทั้งแม่ขาว
โอ้ย โอ้หังใหญ่แห้ง
เปิดดากัน
เปิดเลยเปิดมองนี้นี่คือสิลงดี เออนั่นละ ปาด
โอ้ย
<laughs> แปลได้เลยบัดนี้
โอ้
โอ้
ย
โห
ไหลลัวไหลลวง้
โอ จ้าเลย
มันจะคันเทนาขาด
นั่นละนั่นละเคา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 ะ
แต่ขอจากเทิงๆลงมา ไปเออนั่นแหละเคาะเคาะ ตีตีตี เออ
โอ้ย คูลงมองหนึ่งแม่เนาะบ่ทันเหมิดใดนั่น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยใหม่ไม่ก่อน
โอ้ย
โอ้ยไข่เนาะ
โอ้ไข่
โอ้ข้างหลัง
เอาไว้นี่ดีแล้วนี่มันติดป้ายอยู่หมองนี้นี่
นั่นแหละ
นั่นแน่ๆๆๆ ตัวทั้งหัวหลุดออกได้บาดนี่
ดูดอนทีไร
เอ้าโอ้ยหมองนี้คือสิได้เมื่อเลยล่ะครับพี่น้อง หลายคัก
เอาจบแปะเคาะ เอา
โอ้ย
เออ ตีตี
จังจังเลย
ตีเขาเมื่อลง
ปาด
เออ
สองห่าง รู้เรื่อง
คุยที่หัก
เอ้ย <laughs> ไม่หัก <laughs> เออนั่น โอ้ย
เออยัง
โอ้ยยังอยู่ เบิ่งโอ้ยไข่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งติล่ะ คักบ่ คักบ่คัก
เออ
เอ้ย ห้างนั้นเด้เมดยังห้างไต่
หมดแล้ว
อุ้ยอย่า นี่
เคาะหัวแปะ
ห้างเดียวรู้เรื่องสองห้างหูเรื่องโอ้จักจักจัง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 
หอยเอาไม้มาพี่มั้ง เอาไม้มาพี่เออ
ไหนว่าหัน
เออ
นั่นเคาะมองนั่นนั่นเออนั่น
นั่นละเคาะป้ายมัน
โอ้โอ้ดีด โอ้ยนี่
เออ
มีอีกสองห้างให้บ่าวสุวิทย์แย่บาดนี่ สิขึ้นก่อน มันหล่นลงใส่เจ้าของติล่ะ ห้างไงไฟกระพริบบิบบับ สุดๆเลยจ้ะพี่น้อง
มา
เออ อุ้ย
อู้
อุ้ย
อึ๊บ
อืดเฮียเฮียบ่
เฮีย
อุ้ย
มันหลายเนาะ
โอ้ย
เหลืออีกห้างหนึ่งครับต่อใหม่ก่อน อีกห้างหนึ่งคือจีเมื่อเลยล่ะ
โอ้ย โอ้ยจะเที่ยวอีกแล้ว
โอ้ยทั้งแม่เป่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไม่เปลี่ยนขอกระลุน
<laughs> ลุน มึง
ยังไง
ป๊าดไข่อีพัว ปวดโพอีกแล้วครับมื้อนี้ มันๆไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
เอาใหม่กัน
ฮะ
เอาใหม่กัน
ไม่ยัง
ใหม่ต่อ
มึงสองหั่งครับพี่น้อง โอ้ย
ไงไก่น้ำ
แมน เหลืออีกห้างหนึ่งครับพี่น้อง หาใหม่ต่อกัน
โอ้ยโอ้ยครบแพ้
ห้างตึง นี่อาจจะบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องอย่าเลี้ยวบ่เห็น อยู่กลางน้ำมาโพด ลงมาจังคอยถ่ายครับ โอ้เป็นขาวๆอยู่ ผงออกปัดแกบเลย
บนแก้ว
ว่าที่บ่ได้ถ่ายกับถ่ายคือเก่ามันหลายครับพี่น้องมึง หัวโคบโคบ
ท่านได้เวิร์ดอยู่
หาทางหมองไหม
โอ้ย
คือพอที่พอเถื่อ
โอ้ย
เดี๋ยวดีๆ
พาดความเลย
มาหอนเฮือนแล้วครับพี่น้องบัดนี้ มึง
บ่ทันได้พัดตีได้นี่คือเก่า
แมน อุ้ยหมานบักหลายอีกแล้วเทิงเป่งเทิงอันนี้
ทั้งเป่งทั้งไข่จ้ะเน้นๆเลยจ้ะ
นี่ แมน
เป็นโลเหมือนเดิมเนาะไปแป๊บเดียวเนาะบ่กี่ต้นเองมีแต่ห้างใหญ่ๆไข่เน้นๆเลยจ้ะพี่น้อง
แมน หา2 ชั่วโมงครับพี่น้อง
จ้ะเฮาก็ออกมากับเที่ยงแล้วเนาะ
แมน
ค่ะ ลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ในเด้อค่ะอู้ยังมานเลย เนาะ
หมานโพดโพอีกแล้ว
ลงไปว่าสิไปซ้อมแหนงมาใหม่แหละพัดไปโผล่เอาหางมดแดงเอ้ยจ้ะเนี่ยแต่เขาก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วล่ะจ้ะ
แมน
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ลาปีละหน่อยเพียงเท่านี้ครับเอ็ม
สวัสดีครับ
ไปครับพี่น้อง